สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าสาม จุดนะครับ ลดลงไป เก้าจุดสองสอง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวนะครับ ในทิศทางปรับลงตลอดทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็มีแรงขายในหุ้นขนาดใหญ่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของกลุ่มการเงินนะครับ แล้วก็กลุ่มธนาคาร โดยในวันนี้นะครับมีการประชุมครม.นะครับ ก็ มีมตินะครับที่เห็นชอบเรื่องของการขยายมาตรการเราชนะ แล้วก็มาตรการมสามสิบสามเรารักกันด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการเพิ่มทั้ง จำนวนเงินนะครับไปอีก สองพัน บาทนะครับ ให้กับทางด้านของผู้ที่เข้าร่วมแต่ละโครงการนั่นเอง นะครับ ส่วนทางด้านของการประชุมของศบคชุดเล็กนะในวันนี้ก็ยังค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องของ การแพร่ระบาดในจังหวัดพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็ทางด้านของผู้ป่วยอาการหนักก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นั่นเองนะครับ ผมคงจะต้อง ติดตามกันดูต่อไปนะครับ ทั้งจำนวนผู้ป่วยรายใหม่นะครับ แล้วก็ผู้ที่ ยังมีอาการหนักอยู่นะครับ รวมถึงทางด้านของจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ว่าจะอยู่ในทิศทางใดต่อไปนะครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นนะครับ ในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าแดงกันและแทบจะทุกตลาดเลยทีเดียวนะครับ ก็ ยังมีความกังวลนะครับ ในเรื่องของตัว เงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวดอกเบี้ยด้วยนะครับ ที่อาจจะมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะ ซึ่งก็เลยเป็นปัจจัยกดดันนะครับ ให้เกิดแรงขายในหุ้นเทคขนาดใหญ่ออกมานั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็กลุ่มอาหาร ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือทางด้านของกลุ่มการเงิน วัสดุก่อสร้าง ธนาคาร เหล็ก สื่อบันเทิง อสังหา แล้วก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของ ที ยู นะครับ วันนี้ยังบวกแรงต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาอีก ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็มาจากงบไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ที่ดีเกินคาดนะครับ ทั้ง มาจากสามธุรกิจหลักนะครับ ที่กำไรดีขึ้น แล้วก็นักวิเคราะห์เองก็มีการปรับประมาณการกำไรปีนี้ แล้วก็ปีหน้าขึ้นมาด้วย ส่วนทางด้านของหุ้นน้ำตาลนะครับก็มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะโดยเฉพาะในส่วนของตัว เค บี เอส นะครับขึ้นมาแรงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับโดย งบไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นี้นะครับกำไรโตแรงถึงกว่า สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็มาจากทางด้านของ margin ที่เพิ่มกันขึ้นมานะครับแล้วก็ได้เงินปันผลจากทางด้านของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน เค บี เอส พี ไอ เอฟ ด้วยนะครับซึ่งก็เลยส่งผลให้หุ้นน้ำตาลอื่นๆในกลุ่มนะครับก็มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาแรงไม่ว่าจะเป็น เค ที เอส นะครับขึ้นมา สิบเอ็ดจุด หกแปดเปอร์เซ็นต์ เค เอส แอล ขึ้นมา สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี อาร์ อาร์ ขึ้นมา ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอ เอส เค นะครับวันนี้เอาราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็งบ ไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นั้นกำไรเติบโตนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากพอร์ตสินเชื่อที่มีการขยายตัวได้ดี ส่วนทางด้านของการบินไทยนะครับวันนี้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับที่ ตอนแรกก็มีการประเมินกันนะครับว่าการประชุมครม.ในวันนี้นะจะมีการพิจารณาเรื่องของการแก้ไขปัญหาการบินไทยนะครับซึ่งปรากฏว่าวันนี้ ไม่มีเรื่องของวาระการประชุมในประเด็นนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประชุม เจ้าหนี้นะครับของการบินไทยนะเพื่อที่จะมีการพิจารณาแล้วก็โหวตเรื่องของแผนฟื้นฟูกิจการนะครับซึ่งก็เลยทำให้เกิด แรงเก็งกำไรในหุ้นการบินไทยกันขึ้น ส่วนทางด้านของหุ้น เอเชียน สี่ นะครับ ก็วันนี้บวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็มาจากการเก็งกำไรงบไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น year on year ส่วนทางด้านของหุ้นที่มี impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีอยู่หลายหุ้นเลยทีเดียวนะก็วันนี้ ยกมาเป็นบางหุ้นนะครับที่ปรับลงค่อนข้างแรง ก็มีทางด้านของ ที เค เอ็น นะครับวันนี้ราคาลงไปหนักถึง สิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ งบไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะที่มีการประกาศกันออกมาเนี่ยปรากฏว่า กำไรลดลงไปนะครับก็ กระทบนะครับมาจากทางด้านของ รายได้นะครับจากต่างประเทศนั้นลดลงนะครับ ส่วนทางด้านของไตรมาสสองปีหกสี่นี้ก็ยังคาดการณ์กันนะครับว่าแนวโน้มกำไรเองจะยังไม่ฟื้นกันขึ้นมานะครับเพราะว่าเจอเรื่องของปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด เอารอบที่สามนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็เลยทำให้เรื่องของการขนส่งสินค้าเองก็เรียกได้ว่าต้องเลื่อนกันออกไปนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้น ที เค เอ็น วันนี้ก็ปรับลงแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของหุ้นที่ถูกขายทำกำไรนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ถูกเก็งกำไรกันขึ้นมามากนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ เอ เจ นะครับวันนี้ติดลบไป เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เอส เค เอ็น นะครับติดลบไป ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เอราวัณติดลบไป ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส ที พี ไอ นะครับติดลบไป สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านของ สุธานะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ซี เอ็น ที นะครับลงไป เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับทั้งหุ้นสุธาแล้วก็ ซี เอ็น ที เมื่อวานขึ้นไปชนซีลิ่งนะครับวันนี้ก็เลย ถูกขาย กันออกมา ส่วนทางด้านของบ้านปูนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็งบ ไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นั้นออกมากำไรต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับเพราะว่าส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจโรงไฟฟ้านั้นลดลงมา แล้วก็ เอ พี นะครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า ลงไปห้าสิบสตางค์นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับที่ สี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ